Welcome to Feedpod.
หลังจากนั้นพี่จูนก็ทักมาคุยเรื่องทั่วๆไปบ่อยขึ้นกับผม เผยการใช้ชีวิตของเขาให้ผมฟังมากขึ้น บอกว่าตัวเองเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรแห่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานคร ผมก็อ๋อเขาเป็นเซลล์สาวรุ่นใหญ่ เราก็อยากรู้ว่าเป็นเซลล์เนี่ยต้องใช้ชีวิตยังไง ต้องออกไปต่างจังหวัดบ่อยไหม ต้องคุยกับลูกค้ายังไงถึงจะสามารถขายสินค้าราคาหลักหลายหลายล้านได้ คนที่ซื้อต้องเป็นคนมีเงินระดับหนึ่งเลย พี่จูนเปิดเผยอย่างหนึ่งกับผมว่าพี่จูนใช้เซ็กเข้าแลกงาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Local Life by พี่เต้ รายการที่จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับบุคคลในหลากหลายอาชีพ หลากหลายสถานการณ์ หลากหลายมุมมองทางความคิด จนคุณต้องร้องว่าเขาคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ สำหรับบทสัมภาษณ์ของผม ผมได้พูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ เกือบจะ3เดือนแล้ว แต่เป็นการแชทหากัน ไม่ได้เป็นการ record เสียงใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากเขาทักมาหาผมเพื่อปรึกษาปัญหาชีวิต ในเพจของผมเองครับ นทีชาลีชาติเพจนั้นผมรับปรึกษาปัญหาชีวิตอยู่ ผมเลยขออนุญาตนำเรื่องราวของเขามาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นแบบนั้นได้ยังไง วันนี้ผมจะเล่าถึงเรื่องของคุณจูน สาวสวยมั่นใจเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรในอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง กับตอนที่มีชื่อว่าเซลล์สาวครับ ขออนุญาตแนะนำสาวคนนี้ก่อนครับ เธอเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครครับ มีชื่อเล่นว่าจูนครับ อายุประมาณ 40 ปี ผมก็เรียกเขาว่าพี่จูน ผมคุยกับเขาครับ เขาเคยส่งรูปให้ผมดู ตัวเขาดูไม่แก่เลยครับ อายุ 40 ก็จริง แต่ว่าเขาดูแลตัวเองดี ดูมีเสน่ห์ แบบเป็นสาวรุ่นใหญ่ แต่ว่าเขาเป็นคนตัวเล็ก พี่จูนทักมาปรึกษาปัญหาชีวิตกับผมครับ คือเรื่องหลานชายของเขา แอบเอากางเกงในไปช่วยตัวเอง ฟังไม่ผิดครับ หลานชายของพี่จูน เอากางเกงในใช้แล้วของพี่จูนไปช่วยตัวเองครับ พี่จูนมาปรึกษาผมครับว่าหลานเนี่ยครับอายุ 15 ปี มีความหมกมุ่นทางเพศ ไปในทางชู้สาวกับน้าของตัวเอง ก็คือตัวพี่จูนเอง พี่จูนส่งหลักฐานมาให้ผมดูว่าเนี่ยเป็นแชทระหว่างหลานเขากับเพื่อนเขา คุยกันเกี่ยวกับกิจกรรมทางเพศ แล้วก็มีความคาดหวัง เรียกว่าคาดหวังนะครับ คาดหวังว่าจะมีกิจกรรมทางเพศกับพี่จูน ซึ่งผมก็มีข้อสงสัยบางอย่างในหลักฐานที่พี่จูนให้มา ผมสงสัยว่า อ้าว พี่จูนไปเอาหลักฐานตรงนั้นได้ยังไง น้องมันคุยในคอมมันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กที่หมกมุ่นกับกิจกรรมทางเพศจะเปิดคอมพิวเตอร์ให้คนอื่นเข้ามาดูพี่จูนบอกว่าพี่จูนรู้รหัสผ่านซึ่งผมก็งงเรียกว่าผมงงเลยนะครับตอนนั้นแต่ว่าเราก็มองว่าผ่านๆไปแล้วกันผมก็เลยแนะนำได้แต่ว่าอย่าให้หลานทำแบบนี้อีกกางเกงในของพี่จูนพี่จูนใส่ในตะกร้าผ้าใช่ไหมตะกร้าผ้าเอาเข้าไปเก็บในห้องดีกว่าเราก็ไม่วางไว้ข้างนอกเดี๋ยวหลานเห็นเดี๋ยวมีปัญหาอีกแอบตะกร้าผ้าไว้ให้ดีๆจ้องตาหลานดุหลานบ้างอะไรบ้างถ้าสุดท้ายสุดนั่งคุยกันฟ้องพ่อกับแม่ของหลานซึ่งผมก็ให้คำแนะนำทั่วๆไป หลังจากนั้นพี่จูนก็ทักมาคุยเรื่องทั่วๆไปบ่อยขึ้นกับผมเผยการใช้ชีวิตของเขาให้ผมฟังมากขึ้นบอกว่าตัวเองเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรแห่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครผมก็อ๋อเขาเป็นเซลล์สาวรุ่นใหญ่เราก็อยากรู้ว่าเป็นเซลล์เนี่ยต้องใช้ชีวิตยังไงต้องออกไปต่างจังหวัดบ่อยไหมต้องคุยกับลูกค้ายังไงถึงจะสามารถขายสินค้าราคาหลักหลายหลายล้านได้ เพราะมันเป็นของอุตสาหกรรมมันไม่ใช่ของบ้านเรือนเราเดินเข้าไปในบ้านเรือนแล้วก็ขายได้มันไม่ใช่แต่มันเป็นหลักอุตสาหกรรม คนที่ซื้อต้องเป็นคนมีเงินระดับหนึ่งเลยดังนั้นผมก็ได้ต้องถามพี่ทำยังไงถึงขายได้ พี่จูนเปิดเผยอย่างหนึ่งกับผมว่า พี่จูนใช้เซ็กเข้าแลกงาน ผมรู้สึกตกใจในสิ่งที่พี่จูนพูดพี่จูนบอกว่า คือส่วนหนึ่งของคนที่ซื้อของพวกนี้นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่จะสร้างรายได้ให้กับพวกเขาแล้วเขายังคาดหวังว่าเขาต้องได้อะไรมากกว่าเครื่องจักรกลับไป เพราะมันไม่ใช่ของที่มันขายง่ายๆเลยผมค่อนข้างตกใจว่าการขายของเหล่านี้เราต้องเสียตัวให้กับลูกค้าด้วยผมเคยได้ยินอยู่บ้างนะครับในเรื่องพวกนี้บางทีเราอ่านในพันทิปเราอ่านในเว็บบอร์ดต่างๆหรือแม้แต่ข่าวพอเราเจอกับตัวเราคุยกับคนที่ เกิดประสบการณ์จริง มันเลยกลายเป็นว่าผมสนใจในชีวิตพี่จูนเฮ้ยทำไมพี่จูนต้องใช้เซ็กเข้าแลกกับงาน จนมาพบว่าพี่จูนบอกผมว่าเคยโดนญาติกระทำชำเราตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ม.ต้น หลังจากนั้นชีวิตพี่จูนเปลี่ยนไปครับพี่จูนเลยกลายเป็นคนติดเซ็กไม่ว่าจะเป็นความรัก การทำงาน เพื่อนการเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างพี่จูนบอกว่าพี่จูนจะใช้เซ็กแลกมัน พี่จูนบอกว่าพี่จูนหลงไหลในการใช้เซ็กแลกมัน พี่จูนไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันคือความสุขช่วงจังหวะหนึ่งช่วงระยะเวลาหนึ่ง พี่จูนทำแบบนี้มาตลอดครับพี่จูนได้ถามผมว่าเฮ้ยพี่ทำแบบเนี้ย มันเป็นโรคจิตไหมเรื่องนี้พี่ไม่ได้บอกใครนะพี่ไม่ได้คุยกับใครแต่พี่จูนคุยกับผมมาใช้เวลาระยะเวลานานแล้วก็เชื่อใจผมว่าผมจะไม่เอาเรื่องของเขาไปบอกใคร ซึ่งแน่นอนครับว่าทุกชื่อที่บอกไปก็เป็นชื่อสมมุติไม่ใช่ชื่อจริงที่พี่จูนบอกผมมาแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นชื่อสมมุตินะครับผมเลยบอกพี่จูนไปว่าการที่พี่จูนเป็นโรคจิตไหมผมไม่สามารถบอกได้ 100% แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นปมจากอดีต ทำให้พี่จูน เป็นโรคนิมโฟมาเนีย ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยขาดผู้ชายไม่ได้ต้องเป็นฮิสทีเรียสิ แต่ โรคนิมโฟมาเนียน่าจะตอบโจทย์ในจุดนี้ได้มากที่สุดเพราะว่านิมโฟมาเนียเป็นโรคคลั่งไคล้ในเซ็ก คือคลั่งนะครับอยากมีเซ็กมากพี่จูนก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้ว พี่จะทำยังไงดีพี่ควรจะไปหาหมอไหมพี่จะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไหม ผมก็เลยบอกว่าอันนี้มันอยู่ที่พี่จูนแล้วถ้าพี่จูนอยู่แบบนี้แล้วโอเคพี่จูน play safe กับการมีเซ็กกับคนอื่นๆแล้วพี่จูนไม่ได้มีปัญหาในการใช้ชีวิตพี่จูนอยากใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งพี่จูนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากมีเซ็กแบบนี้แล้วฉันรู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา10ปี20ปีที่ผ่านมาโอเคอันนั้นพี่จูนก็ไปหาหมอก็ได้ครับเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น สุดท้ายเรื่องราวของพี่จูน ผมมองว่ามันเป็นอุทาหรณ์ สำหรับคนที่มีปมในอดีตแม้แต่พี่จูนที่เติบโตมาจนมีชีวิตมีหน้าที่การงานที่ดี มีเงินเดือนหลักแสนนะครับแต่เบื้องหลังของพี่จูนก็เป็นคนคลั่งไคล้ในเซ็กอยู่ดี ในสังคมเราทุกวันนี้มีคนใช้ชีวิตร่วมกับเราปกติมากมายครับมากหน้าหลายตาด้านซ้ายคนหล่อด้านขวาคนสวยแต่เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยครับว่า เราจะเจอคนแบบพี่จูนที่สังคมทำร้ายเขาตอนเด็กเราจะเห็นในหนังเรื่องนึงครับ The Joker ที่โจ๊กเกอร์ถูกสังคมทำร้าย แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นคนร้ายในสังคมคนเหล่านี้เขาอยู่ข้างตัวเราหรือเปล่าบางคนอาจจะเป็น แบบพี่จูนก็คือโรคติดเซ็ก บางคนอาจจะแบบไม่พอใจสังคมบางคนอาจจะเป็นคนที่โหวกเหวกโวยวายในจุดหนึ่ง คนเหล่านี้เขาอยู่ข้างกายเราหรือเปล่าเราไม่รู้เลยครับแต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องนี้คือ ทุกคนในสังคมที่ไม่เหมือนกัน ต้องอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน หน้าที่ของเราต้องเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของกันและกันให้ได้ เพื่อให้สังคมของเราอยู่ต่อไปได้โดยไม่สะดุด วันนี้ขอบคุณเรื่องราวของพี่จูนครับแม้เรื่องของพี่จูนสั้นแต่เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกสะเทือนใจมากๆและพบกันใหม่ครับในรายการ Local Life ได้ทุกวันที่1และ15ของเดือน สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.